คนแต่ละ type เนี่ยก็มีมุมมองต่อ well-being แล้วก็การดูแล well-being ของตัวเองที่มันแตกต่างกันออกไปนะคะ part ของ MBTI ที่มันมีโครงสร้างที่มันเป็นทฤษฎีชัดเจนเนี่ยมาบวกกับธาตุที่มันมีเรื่องภาพเรื่องความเป็นรูปธรรมมากขึ้น รู้สึกว่ามันเห็นชัดขึ้นค่ะ
ทีนี้ MBTI ในบริบทที่พลอยคิดว่าน่าจะมานำเสนอเนี่ยเอาเป็นมุมไหนครับที่เป็นความสัมพันธ์ของมัน
หมายถึงกับที่เราเอามา match กับธาตุใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอเค คิดว่ามันมีจริงๆมันคล้ายๆกับธาตุนะคะ ก็คือมันจะเน้นแบบเข้าใจตัวเอง เข้าใจคนอื่นนะคะ ก็จะเห็นจุดแข็งจุดอ่อนตัวเอง แล้วก็เราจะรู้แนวทางในการพัฒนาตัวเองมากขึ้นในสภาวะที่มันแบบแตกต่างกัน แล้วก็เวลาเอามา match กับธาตุเนี่ยรู้สึกว่า part ของ MBTI ที่มันมีโครงสร้างที่มันเป็นทฤษฎีชัดเจนเนี่ยมาบวกกับธาตุที่มันมีเรื่องภาพเรื่องความเป็นรูปธรรมมากขึ้น รู้สึกว่ามันเห็นชัดขึ้นค่ะก็รู้สึกว่าเสริมกันได้ดี
อืม ซึ่ง <coughs> คิดว่า MBTI กับตัวเรื่องสมดุลธาตุเนี่ยสอดคล้องกันว่าเราใช้ sense เพื่อการเพื่อการอะไรครับ รับรู้สภาวะความจริงปัจจุบัน หรือเราจะพัฒนาตัวเองก็ได้ หรือจะจะจะอยู่ร่วมกับคนอื่น ให้มีความสัมพันธ์ที่ดี หรือการทำงานหรือการเข้าสังคมที่ดี มันก็ขยายต่อไปมากสำหรับ MBTI เป็นยังไงครับธาตุที่ถ่ายซึ่งซึ่งมันเดี๋ยวเราคุยไปเรื่อยๆเราจะเห็นว่ามันสอดคล้องกันมากเลยนะครับ ระหว่างการค้นหา type กับธาตุที่มัน matching กันนะครับ โอเคเชิญน้องพลอยลองเติม
โอเค ของ MBTI Type นะคะ ในเวิร์กช็อปก็จะพามาหา Type ของตัวเอง จริงๆ คิดว่าหลายๆ คนน่าจะเคยเล่นออนไลน์กันมาเยอะเนาะหนึ่งในแอปหนึ่งในเว็บที่ popular สุดน่าจะเป็น sixteen Personalities คิดว่าทุกคนคงได้เคยเล่นกันมาแล้ว แต่ว่าเอ่อสำหรับพอมันมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรตัว MBTI ต้นฉบับจริงๆ กับตัว sixteen Personalities เพราะว่าเอ่อชนิดของ tool ที่เอามาวัดนะคะว่าเราเป็น type ไหนอะไรจริงๆ แล้วมันก็เอ่อไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว แล้วก็จริงๆ MBTI เนี่ยมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่เรียกว่า psychological tool หรือว่าเครื่องมือเชิงจิตวิทยา เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่เครื่องมือที่เราสามารถจะแค่ไปทำแบบประเมินใดๆก็ได้ แล้วก็จะรู้ type ของตัวเอง เพราะว่าจริงๆแล้วอ่าอย่างแรกเลยถ้าเป็นแบบประเมินที่ผ่านการวิจัยมาจะช่วยเราเยอะมาก แล้วก็อย่างที่สองเวลาเราทำแบบประเมินที่เป็นเชิงจิตวิทยาเนี่ยค่ะมันจะต้องมี part ที่เราประเมินตัวเองด้วยผ่านการฟังข้อมูลที่เป็นกลางจากคนที่ผ่านการ certify หรือว่าอบรมมานะคะ ก็จะทำให้เราได้เอ่อสมมติฐานสองอัน คืออันที่เราประเมินตัวเองกับอันที่เราทำจากแบบประเมิน พอเราเอามันมาเทียบกันเนี่ยเราก็จะหา type ที่มันชัดเจนขึ้น แล้วก็สำหรับพลอยจริงๆเรามีคุณสมบัติของคนทุก type แล้วค่ะ แต่ว่ามันมีความสำคัญเหมือนกันในการที่จะหา type ของเราเจอ เพราะว่าคนแต่ละ type เนี่ยก็มีมุมมองต่อ well-being แล้วก็การดูแล well-being ของตัวเองที่มันแตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วก็ ใน session เนี่ยจะพาไปเรียนรู้เจ้าตัว preference ที่พลอยพูดถึง หรือว่าความพึงใจในแต่ละตัวเนาะ E I S N T F J P ใครที่รู้สึกว่าเคยอ่านมาแล้วเคยเรียนรู้มาแล้ว อยากจะพามาทำกิจกรรมจะเห็นอีกภาพหนึ่งเลยเนาะพอเราทำกิจกรรมมันจะมีคนจริงทำให้เราเห็นว่าไอ้คนที่เป็น E นะเราแยกฝั่งกับคนที่เป็น I เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง มันจะไม่เหมือนเราอ่านจากตัวอักษรเฉยๆ หรือว่าลองฟังคนอื่นเขาเเขียนมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งเลย แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีอันนี้เขียนเออเราจะพาไปดูพวก natural state ของเขา หรือว่าแบบปกติแล้วเนี่ย แต่ละ preference ของเราแต่ละความพึงใจของเราเนี่ย ด้านที่มันเป็นบวกด้านที่มันเป็นลบมันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าทุกอันมันมี ทั้ง บวกและลบ แล้วก็ไม่มี type ไหนที่ดีกว่า type ไหนด้วย เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราเข้าใจ basic ตรงนี้เอาไปต่อยอดได้อีกเยอะมากๆเลยค่ะ